ครับก็จะมาเก็บหัวหอมนะครับที่ปลูกไว้คราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเก่าย้อนให้ดูนิดนึงนะครับตอนปลูกตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บแล้วนะครับประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ มาเก็บกันเลย
มาเก็บกันเลย
มานี่
วันนี้
หัวหอมนี่นะครับนี่
ข้าวยมนะ ข้าวมันยมนะ เอาใส่ไปเลยครับ
อ๋อ ใหญ่
เอาใส่ไป
หัวใหญ่มาก
ว้าว เอาตีด้วย
เดี๋ยวเราเรา
แต่ให้มันอยู่ดิ
ทำไว้ให้ดู
มาเก็บกันเลย
รากมันเนี่ย เดี๋ยวมาให้ดูในกระถางนะหัวมันใหญ่มากมันเหมือนหัวหอมแขกเลยแต่เป็นหอมธรรมดาแต่ว่ามันงามมาก บางกระถางมันแตกเป็นหน่อบางกระถางไม่ได้แตกถ้าไหนที่มันไม่ได้แตกเป็นหลายๆหัว หัวมันใหญ่มากมาดูกันนะครับผม
นี่เสาอะไร
นี่
เนี่ย
หัวใหญ่มากเลย มันถึงกำหนดเก็บแล้วอันนี้มันไม่ค่อยแตกมีอันเนี้ยแตกเป็นสามหัว
นี่คืออะไร
นี่ครับ หัวเต็มเลย ส่วนอันนี้มันจะแตกนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวเยอะหน่อย นี่เต็มเลย ที่ปลูกไว้คราวก่อนให้แม่ โอ้โห
อื
ปลูกเองกินเอง
ม
ปลอดสาร
อืม ตาไหน
โหราก รากยาวมาก ว่างั้น เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่
นี่ปลูกแตงนะ
อืม
นี่ปลูกแตงนะ
อุ้ยอันนี้มีหลายหัวนะนี่นี่เด็ดเห็นไหม
อืม ดู
กระถางนี้ได้แค่นี้เยอะอยู่
มีอีก
ไหนอะ
อยู่ใต้ดิน
<laughs> อยู่ใต้ดินอ่ะ
แล้วก็คุยเอาคุยเอาคุยเอา
เนี่ยแก่เต็มที่เลย
เยอะเดี๋ยวนี่นี่นี่
โอ้ยใหญ่
หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวให้ดู
อืม อืม
อันนี้ก็แตกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวปลูกใหม่
หัวมันก็หัวแขก
นี่ นี่
หอมแขก
<laughs> หัวมันใหญ่มันหอมแขกมาก
<laughs>
อืม
ต้องทำดินให้นั่นไงดินร่วนๆดินหลวมๆ
ให้หลวมอีกหน่อยนี่ คราวก่อนมันไม่หลวมมากไง
เนี่ยเนี่ยมันแก่เต็มที่แล้วก็รอคนถอนไง มันก็ถอนได้ตั้งนานแล้ว
<laughs> รอคนปลูกมาทำคลิป <laughs> ก็เลยถอนช้าไปนิดนึงปกติมันแก่แล้วถอนได้แล้ว
เนี่ยดูหัวมันแดงแป๊ดเลยเนี่ย
อืม
หมดแล้ว กั้นไหมนะไม่กั้นหมาก็ขึ้นมายากหมดนั้นนะเปิดโอ้โหมันนอนแอคอาร์ตกลางนี่เลยเปิดไอ้นี่ออกนี่ไง
เหรอ
โอ้โห
อันนี้มันไม่ลึกมากนะเก็บง่าย อันนี้มันแตกเยอะมะ
อันนั้นมันแตก
อีกอันอื่นเป็นหัวลูกหัวใหญ่ใหญ่ อันนี้แตกเลย หัวเล็กหัวใหญ่ปนกัน อืมก้อนนี้ก็แตกดี หลายหัวเลย อืม
โจ้มันซื้อปลาโอมาตัวเบลเลอร์
โอ้ยหน้าผัดผัดโหระพานะ
เออปลาโอเดี๋ยวก็นึ่งก่อนไงก่อนเดี๋ยวต้มน้ำเกลือ
เออไม่ได้กินนานแล้วผัดผัดโหระพา
ต้มต้มน้ำเกลือแล้วก็นึ่ง
อันนี้หัวเล็ก นี่หญ้า <laughs> เพราะมีหญ้าด้วย หญ้าขึ้น อืมโอ้ยหัว โอเคหมดแล้ว
ไป
ไหน
นอน
ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับได้เป็นตะกร้าเลยน่าจะหลายโลอยู่เดี๋ยวก็อาจจะปลูกใหม่
ไหน น็อตอะไรอ่ะ
รถบิ๊กไบ
นี่
ไม่บิ๊กบ้านมันตกไง
อันนี้ปลูกไว้ประมาณสามเดือนนะครับเดือนพฤศจิกาก็
ไหนลูกคนนี้ตรงนี้มันหลุดตรงนี้เปล่า
แต่ว่ายังไม่รู้จะตัดต่อคลิปลงตอนไหน
น็อตเป็นไงยาวไหม
ไม่เนี่ย
ไม่จะเห็นเหรอ
รถไอ้รถนั่นน่ะ
ไหนมองเห็นเหรอ มองก็ไม่เห็น
ข้าวแล้วป่านนี้ยังไม่กลับบ้าน
มีกระต้มไปสามกีบสามมัดเลยเขา
นี่ครับ
เขาก็อยู่เขาอยู่ได้
หัวหอม
คนคนนี้แล้ว
นี่อีก
มีไอ้นั่นไปกระปุกหนึ่งให้ไปมะขาม
เอาไม่กิน
กินก็ต้มก็ดีข้าวมันก็เกลี้ยงไม่รู้ หอม
หัวใหญ่
เอาใส่
อันนั้นอันนี้
มันมีอยู่สี่ตัว เอาไปสองตัวเหลือสองตัว
ไม่งั้นของเวลาเราเราไม่กล้าเอาสุกเพราะว่า กลัวมันเค็ม พอแล้วมั้งเดี๋ยวมั้ง
เอ้าทำไมหมดนี่
ว่าเดี๋ยวจะยก แต้มเรื่อยไปอ่ะ
อืมขับแล้วนะ
เว้ย สองล้านหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบบาท หยุดหยุดเดินไปโต๊ะไปโต๊ะหยุด นะ อ่ะไปหยิบ ไม่ทุกคนเลยดีกว่า จะสามแสนจะสามแสนอยู่แล้ว
มูลนิธินะ
ดูดิพี่
ก็มันได้หมื่นสองหมื่นมันก็กำไรแล้วไม่ได้ขาดทุนนะ
น้องไปไหนแล้วเนี่ยนี่นะ
ปลา
หนึ่งใจขนอนคน
ใส่ไปหมดแล้วทุกอย่าง
ดูก่อน อาโซ่
ใจยาให้เลยนะ
มีรถอยู่
หมดจะน่ารำคาญเลยเลย
มีเหรอดูมันดิ
ที่มีรถอยู่
ไหนน็อตไม่เห็นมีน็อตเลย
นี่เขาตรงนี้
แล้วตัวไปไหน
น้ำคนนี้เองแอบ
เสร็จแล้วครับปลานิลทอดพริกไทยกระเทียม อร่อยแน่นอนแซ่บ
Yeah. จับเบอร์ นี่จะใช้ดานี้แล้วดานี้ก็ทำตามนี่จะให้ ได้นี่ทำตาม